สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ จะมาบอกวิธีการประกอบเตาแก๊สนะครับของ Lucky Flame นะครับ ซึ่งผมใช้ในเป็นรุ่น LF-402 นะครับ ก็คือรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นตั้งโต๊ะนะครับ รุ่นตั้งพื้นนะฮะ ก็ มีข้อควรระวังก็คือว่า ตรงนี้นะครับเราต้องหัน ด้านที่เป็น ไม่มีขอบนะครับ ซึ่งเป็นด้านที่พับต่างจากด้านอื่นนะครับ ให้อยู่ในส่วนของ ด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ จะนี้เป็นด้านเรียบ ซึ่งสามารถใส่ของเข้าไปได้ นะครับ ต้องอยู่ด้านหน้านะครับ ซึ่งเขาก็จะบอกไว้ในคู่มือแล้วนะครับ ในขั้นตอนที่ 9 นะครับ ก็คือด้านพับที่ต่างจากด้านอื่นนะครับ ให้อยู่ด้านหน้านะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวอื่นจะเป็นการพับแบบตั้งขึ้นมานะครับ อันนี้จะพับลงนะครับ แต่ตอนที่เราประกอบนะครับ เราจะต้องเอาด้านนี้นะครับ ที่ชี้ขึ้น อยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ มาแนะนำแค่นี้นะครับ เวลาประกอบจะได้ไม่เสียเวลาอย่างผม อันนี้ผมต้อง ถอดมาประกอบใหม่นะครับ โดยถ้าติดผิดจริงๆนะครับ เราก็ต้องถอด มาประกอบใหม่ และอีกอันหนึ่งก็คือ ในการติดอันนี้ครับ ลืมไปนะครับ มันจะมี รูนะครับ ตรงนี้อันนี้เราจะติดให้ตรงนี้ด้านหน้าได้ยังไงนะครับ สังเกตว่า ตัวนี้นะครับ ตัวน็อต ที่จะติดด้านหน้านะครับ เสา ตัวเสา4อันจะไม่เหมือนกัน ด้านหน้าจะต้องเป็นน็อตที่ จุดตรงกลางเนี่ยจะต้องต่างกันนะครับ ต้องอยู่คนละระดับกัน นะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องอยู่คนละระดับกัน ส่วนด้านหลังจะเป็นอันที่อยู่ในระดับเดียวกัน นะครับ เนี่ยครับ จะอยู่ในระดับเดียวกัน นะครับ ดังนั้น เราต้องเริ่มตั้งแต่การ ติดตั้งตัวเสานะครับ ให้ถูกตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ซึ่งผมติดผิด นะครับ ตรงนี้ต้องอยู่คนละระดับ นะครับ มันถึงจะถูกต้องนะครับ ดังนั้นเราอาจจะต้องเริ่ม ตั้งแต่ เสา4ด้านตั้งแต่ ข้อ 8 เลยนะครับ สังเกตดีๆนะครับ จะได้ไม่ติดผิดนะครับ